กลับมาแข็งแรงและเริ่มรับงาน ภาพล่าสุดโฉมฉาย ฉัตรวิไล เคยประกาศตัวว่าจะขอหยุดรับงานแสดง เพราะหวั่นตัวเองเป็นตัวถ่วงนักแสดงคนอื่นๆ สำหรับนักแสดงชั้นครู แม่แอ๊ดโฉมฉาย แต่ล่าสุดแม่แอ๊ดกลับมาร่วมงานแสดงซิทคอมเรื่องสลาแลนด์ทางช่องวัน งานนี้เลยต้องถามไถ่กันหน่อยว่าเหตุผลใดจึงกลับมารับงานจอแก้วอีกครั้ง หลังจากที่ฟื้นฟูร่างกายตัวเองไปพอสมควร แล้วก็รู้ตัวเองไม่เชิงว่าเหงานะ แต่เราทำงานมาตั้งแต่ 6 ขวบแล้ว ประกอบทางนี้จะคอยติดต่อกับแม่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นละครยาว ละครเวที แต่แม่ก็บอกว่าขอก่อนขอก่อน จนมาถึงเรื่องนี้ เขาก็คุยกับแม่เลยว่า ลงไหวไหม เราก็บอกว่าได้ แต่อย่าให้แม่พูดทีละ 3-4 หน้านะ คือแม่เล่นได้ แต่ความจำมันไม่เหมือนเมื่อก่อน แม่ก็ฟื้นฟูโดยการไปหาหมอจีนด้วยนะ 1 ปีที่หายไป ไปทำอะไรมาบ้าง ไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากออกกำลังกาย พักผ่อน ใช้ชีวิต ถามว่าอยู่ได้ไหม อยู่ได้ แต่พอทางนี้ติดต่อไป มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเรารักที่นี่ เราทำงานให้ที่นี่หลายอย่าง เล่นละครให้ Exact ตั้งแต่เขาเพิ่งเปิดใหม่ๆ จนสุดท้ายเลยคือบ้านนี้มีรัก ซึ่งอยู่กัน 13-14 ปี แล้วก็หยุดเลย พอเขาจะให้แม่ลงซิทคอมอีก แม่ก็บอกเลยว่าอย่าให้อ่านบทเยอะนะ พอที่นี่เคี่ยว และเช้าขึ้นมาบทถึงจะมาวาง ไม่ได้มีการอ่านบทก่อน อย่าไปบอกใครนะ ว่าเขาให้แม่เลยเป็นคนหูหนวก ใส่หูฟังเพื่อความสมจริงด้วย มันก็สนุกสนานดี พอหมอจีนด้วย ไปไหม เขาก็บอกว่าอะไรในร่างกายเราเสื่อมไปบ้าง ไอ้สมองเราไม่เสื่อมหรอก แต่การสูบฉีดของเลือดที่ไปเลี้ยงสมองมันน้อยลง มันช้าลง แต่พอกินยาเข้าไปมันก็สูบฉีด แม่แอดบอก แม่แอดโฉมฉายดาราอาวุโส แจงเคยมีความคิดจะวางมือจากการเล่นละคร พอเริ่มมีปัญหากับการจำบท เลยทำให้ไม่อยากจะเล่นละคร กลัวเป็นตัวถ่วงให้กอง แต่ตอนนี้เริ่มปรับตัวได้แล้ว ขอรับงานเหมือนเดิม แต่เป็นบทรับเชิญ ขอบทไม่ยาว รับตอนนี้ไปหาหมอเพื่อรับวิตามินมาทานบำรุงร่างกาย ขอบคุณผู้จัดที่หยิบยื่นบทต่างๆให้ เพราะเคยเอ่ยปากว่าจะเลิกเล่นละคร เนื่องด้วยสุขภาพไม่เอื้ออำนวย เมื่อได้เจอแม่แอดโฉมฉายฉัตรวิไล ดาราอาวุโส ที่งานบันทึกเทปพิเศษบทเพลงเพื่อพ่อ เนื่องด้วยครบวาระพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตตมวารที่ช่อง3หนองแขม จึงได้สอบถามเรื่องราวการจะวางมือจากวงการบันเทิง ซึ่งแม่แอดเผยถึงเรื่องราวมรสุมชีวิตที่เกิดขึ้นนี้ว่า ถ้าถามว่าแม่อ่อนแอถึงขนาดทำอะไรไม่ได้ ไม่ใช่ขนาดนั้น เพียงแต่ว่าในความรู้สึกของแม่ จากการที่ได้อยู่ในวงการเวลาเล่นละครจะมีความสุขมาก มันจากกวีกวาด ขนาดตอนเป็นวัยทองยังไม่รู้สึกอะไรเลย กลับกลายเป็นว่ามาเป็นวัยทองเอาตอนอายุ 66 ปี จริงๆควรจะเป็นวัยทองเมื่อ 20 ปีก่อน พอมาตอนนี้เวลาไปถ่ายละครมันกลายเป็นว่า คือไม่ได้หมายความว่าไม่อยากเล่นนะคะ เพียงแต่ว่าอย่าส่งบทให้พูด 3-4 หน้า อยากจะเล่นสบายๆบ้าง เมื่อก่อนแม่ไม่เล่นบทรับเชิญนะ ตอน2ตอนก็ไม่เล่น พอถ้าไม่ให้เล่นเยอะก็ไม่อยากเล่นแล้ว แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าขอความกรุณาให้เล่นรับเชิญเถอะ คือไม่ได้หมดเรี่ยวหมดแรง แต่ว่าไม่มีความกระตือรือร้น แต่เชิญไปออกรายการ ทำอะไรง่ายๆ อิ่มตัวจากงานในวงการ มันอาจจะอิ่มตัวด้วย พอมันกลายเป็นวัยทองแล้ว หยิบบทมานอนท่องเพื่อถ่ายในวันพรุ่งนี้ มีผลกระทบกับความจำ ใช่ รู้สึกว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ เราไม่เคยเป็นอย่างนี้ มันเสียความมั่นใจ คือตลอดเวลาที่อยู่ในวงการไม่เคยเป็นภาระของผู้จัดเลย